เดี๋ยวมื้อนี้แม่ปูพายางตลาดนัดเนาะค่ะ ตลาดนัดมันก็คือตลาดนัดบ้านเฮาอะค่ะ มีขายเสื้อผ้าถูกๆขายของตลาดนัดนะคะ คันเป็นฤดูร้อนมันก็จะมีพวกผักผลไม้หลาย มีหลายกว่านี้ มีใหญ่กว่านี้อยู่ อาจจะไปทิวลีไหม ก็จะมีชุดจังสิส่วนมากจะเป็นพวกแขกค่ะขาย พวกแขกเอามาขาย
Orangea tröjor.
กันว่าไปแล้วเสื้อผ้าเทียบความงามนั่นเทียบกับบ้านเฮาบ่ได้ดอกค่ะ บ้านเฮางามกว่าหลาย เขาก็ซื้ออันซื้อมาแบบอันเหมาถูกๆมาบางเทื่อบางเทื่อเสื้อผ้าบางบางเจ้าบางเทื่อเนี่ยมันพากันไปเหมามาจากเมืองไทยค่ะ ไปไปซื้อมาขายกัน
Var finns alla karuseller?
อืม
Var finns alla karuseller?
อืมไปเหมาเหมาเหมามาซื้อซื้อประตูน้ำซื้อโบเบ้ซื้อแพลตินัมมาจั่งซี้ล่ะค่ะ ก็ได้ราคาถูก มาขายตัวละร้อยห้าสิบตัวละสองร้อยคนอยู่นี่มันก็กำไรอือซ่าค่ะ คุณภาพก็ตามราคาค่ะ เพชรดูจักรยานด้วยลูก กระเป๋าก็ยังซุ่มฝรั่งเห็นมันก็ไม่ไม่แปลกๆไป แล้วก็ราคาถือก็ประมาณนั่นล่ะ อันนี้ก็จะเป็นโดนัทสดนะคะ ทำสดๆทอดสดๆเลยเฮ็ดแซ่บอยู่ค่ะ แม่ปูมากินอยู่สมัยทองพี่พุ่มนี่แม่ปูกินทีละสิบสิบอันเลย แต่บ่ใส่น้ำตาล เจ้านี่แซ่บค่ะพ่อใหญ่นี่เฮ็ดแซ่บ
Här finns alla karuseller.
อ๋อ
Ge dem en, ge dem en ja.
ค่ะบ่มีหยังหลาย ตรงพวงส่วนบุญก็จะเป็นเครื่องเล่นเด็กน้อยค่ะ เครื่องเล่นสำหรับเด็กน้อย จักรยานลูกระวังจักรยาน อืม
Ja, tivoli.
เออเดี๋ยวแม่ปู่ก็จะต้องมาซื้ออันซื้อตั๋วก่อนค่ะ ตั๋วก็ขายแพงอุบาท เสียเงินสองร้อยกันละค่ะซื้อ อืมสองร้อยค่าตั๋ว Hej, ta sex stycken. Tack så mycket. นี่ นี่คือ หน้าตาตัว อันหกหกครั้งค่ะ ได้เล่นหกครั้ง
Hur många fick jag åka?
ฮะ
Hur många fick jag åka?
หกครั้ง
En, två, tre, sex. Och gå och äta någonstans. Vi ska gå och äta om
จ่ายสิลูกไหน ไปไปเลือกพาน้องไปเลือกไป ให้ผู้บับจ่ายเอง ไปปั๊บเข้าไปดูสิลูก
Får du göra. Nej, risken är ju stor.
Du kan ta varje kväll då. Ska du sitta där eller? Eller på papp ta annat ดีกว่าปะ Ta motorcykeln ไหม Eller ta cykeln. เปิ่นขาเหียนเหียน <laughs> ฮะ Jag kan åka med. แพท du kan sitta med น้องลูก
Vad ska jag köra?
นั่งดีๆ นั่งดีๆ เออ จับน้องดีๆ
Vad?